สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน
สวัสดีจ้า
เมื่อยเมื่อยกับ
มื้อนี้กัน
แจ้งสถานที่ โอ้ เมื่อยน้ำหิวเข่าวพร้อม มื้อนี้ยัง
เดี๋ยวสิแหละ
เออทีเดียวครับ เดี๋ยวจะให้ให้เจ้าที่สถานเพิ่น
คอยซิมซื่อๆได้บ่หั่น ซิมจะซิม
เจ้าที่สถานมันก่อนให้โชคกันมา
ให้เพิ่น ให้เพิ่นกินโชคเลย
อืม นี่ละใกล้ๆนี่ละ อืม อืม
กินข้าวกินน้ำก็อยู่ก็ล้างเด้ออยู่ก็ล้าง
บ่ต้องลุกแล้วเจ้าก็มากองก่อนเจ้า เจ้าบ่ต้องลุกเลยว่าหั่น โอ้
อ่ะพี่น้อง หิวแล้ว
ครับ นี่ว่าอะไร มาแต่ทหาร มาแต่เขาเจ้าเกณฑ์ทหารถ้าเลือกทหาร เขากับเขาอยากเย็นๆเนี่ยยามมื้อแลงครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงเขาเที่ยงครับแต่ว่าเป็นเขาแลงมื้อนี้ มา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  ลาบต้องกันครับลาบเลือดโอ้ลาบบ่มีเลือดลาบดิบซื่อๆลาบสดๆนี่แหละ มามา แม่บ้านเพิ่นกินสุกครับ
รีบจะเย็น นะ บ่ดี
ยับเข้าหากันอีกนะ
เอ้ย
อย่ามันอย่ามันหลุดเพิ่ม
เจ้าบอกอยู่หั่นล่ะข้อยกินเบิดก่อนเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เขาแรงเหมือนกันครับเขาเที่ยงผมแต่ว่าเขาแรงพี่น้อง
สามปีเลยกินเทื่อนึง เออ บ่ค่อยกิน
อื ม
น้ำ เริ่มน้ำใสใจกินบ่หั่นเด้
อืม ก็แต่ว่าเริ่ม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าว
อืม
แซ่บแซ่บ
น้ำขาวบ้านเฮาเนี่ยครับ พอกินข้าวแซ่บกินข้าวแซ่บคันกินพวกนี้มันต้องมีแนวแนวเนี่ย
คือ อืม แซ่บเนาะ กินผักหยังก็ยันยันยันม่วนใช่หรอ
ใบบัวบกบกบกกับบกเทพบกไงนะ บ่นบักหนอกนะ บักหนอกแยกกันเลย
เอาบ่แม่นบ่
อืมบ่แม่น
เอามันคือใบคือกันค่ะ
คือกันแต่ว่าตัวนี้มันใบหนอกเทพหนอกไง มันมีหนอกโคกหนอกป่าอยู่หนอกน้อยมันตัวนี้ ใบยักษ์ตัวนี้
มันก็ มันก็ซื้อมา
อืม
แค่ไฟไป
อ่า นี่มันออกง่ายครับ
ผักเก้าบาทหาเป้ อืม
ช่วงนี้ห่างหายแล้วครับพี่น้อง ลงมือเว้นมือมันมันมันหาแนวทางยาก อาหารการกินก็เฮ็ดได้หลายมัน กินบ่อน มันเมื่อย อากาศร้อนอี ทำมาแล้วครับกินแล้ว อันนี้เขาจะก็เลื่อยเลื่อมันเขาจะสิปลูกมัน ฝนตกเร่งเนี่ยเขาจะ เร่งสิปลูกมันแล้วไปอะไร เป็นไง
แบบดู
สุกว่ะ เป็นสดเบิ่ง
โอ้ย กินข้าวกับขนมโคก ผักหอม เขีย โอ้ย
เดี๋ยวว่าบ่กิน
กิน มันโดนจนกินเถอะ
เนื้อก็บ่คักในใจหรอกครับ แต่ว่ามันก็ผ่านอยู่แต่ว่าเลือดบ่ผ่านก็เลยบ่ใส่ คำคันจะเช้านี่แม่นอยู่คืออยู่ สวยล่ะ คำล่ะ อืม ก็นี่เรื่องเรา เปียกวัดเนาะ
คือเผ็ดวะ มาเด้อพี่น้อง
อืม เนี่ยปะเอาพี่น้องครับ
อ่า ฝากเด้อฝากไปติดตามฝากไปกด ไปเบิ่งให้แน่เด้อพี่น้อง
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ส่งหน่อยๆ แต่ก็ มีผู้ติดตามมาอยู่
อ๋อ
<laughs> ฝากติดตามกดซับสไครต์ ให้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็เลยมีกำลังใจให้คลิปต่อไปอ่ะ ใช่มันผ่านต้องไปเดา จะกี่ลูกสาวก็เฮ็ด เฮ็ดไปเฮ็ดมา ผู้ติดตามมันถึงอะไรกี่การพอก็เลยเฮ็ด เขาอยากก็มาขอถ่ายหลายอยู่เลยสองช่องว่ะดูหอยฝ่าย ขอถ่ายรูปน้ำเพิ่นน่ะ เขาอยากเอาเพิ่นไปถ่ายคลิปนำเพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่กล้าไปเพิ่นอาย ทางประการทางหอยฝ่าย
มันหลายหรอก มันไม่มีเวลาไป
ช่อง ช่องอ้าย ชื่อหยังวะ หัวแดงว่ะ รับช่องไว้แล้ว แต่คนเบิ่งไงของเพิ่น บางคนมันผ่านแล้วเนาะ มันก็บอกอยู่ว่าให้เฮ็ดไปเรื่อยๆ คนก็สิเข้ามาเบิ่งเองเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เพิ่นถึงใจออก ใจบ่สู้ เป็นมันก็บ่มีเวลาเนี่ยขายของ อยากหลายอย่าง อ่าฮะ เรียน ออก เบิ่ง ตำก็ เบิ่ง อืม หมดเต็มแก้ว อืม อืม โอ้ยเริ่มอิ่มแล้วบัดนี้
อืม
มันเมื่อยมันบัดคำเข้า
ช่วงนี้ก็สิถ่ายสลับไปสลับมาครับกับอั่น หมอลำหมอลำกับการอยู่การกิน นั่นนั่นนี่นี่ล่ะ สิบ่บ่ตายตัวนะครับว่าสิไปเจาะจงว่าคอนเทนต์แบบใด สิถ่ายคะกันไปเรื่อยๆลางมื้อก็ลงคลิปกินข้าวกินนั่นกินนี่ลางมื้อก็ ลงนำหมอลำ แต่ว่าหมอลำตัวมันตัวมันไคแหน่กว่าหมู่นั่นคือ คลิป คลิปหางเครื่องเต้นโชว์ครับมันก็ได้แต่เพราะว่ามันมีดนตรี มีแต่ดนตรีนะดนตรีโชว์วง กับหางเครื่องเต้น แค่เท่านั้นเลยครับ หลังจากหันบ่ได้เลย YouTube บ่ให้ลงเลย เพราะมันมีแต่เพลง
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาตัวเหี่ยว
ไปของอื่น ถ่ายบรรยากาศรำวงให้เบิ่งสิลองเบิ่งนะมันสิลงได้บ่
ลำวงลำวงดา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 ดีดงยำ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 มื้ออื่นค่ะบุญบาน
บนบ้านแม่บ้านผมครับ อยู่บ้านโนนท่ารี บ้านโนนนี้ห่าว
บ้านโนนนาลีบ้านโนนนี้หาวบ้านป่าอ๋อ
ผมมันอยู่เตาถ่าน เพิ่นอยู่โนนนารีบนบ้านเพิ่นมื้ออื่น ไปจองที่จองหยังเรียบร้อยแล้วครับ
ไปกินข้าวฟรี
หาจักสิเป็นจังได
ไปกินข้าวฟรีพี่น้องไปกินข้าวฟรี
เอาว่าจั่งซั้นไปกินข้าวปุ้น
เข้าวัด
กินข้าวปุ้นบนบ้านกินข้าวปุ้นเห็นบ่
บอก
เอา
อืม เนี่ยล่ะ
งอก่อนเอามันเบิด
โอ้
อืม
เหม็นเปล่าอ่ะ
อืม
มะกะถินนี่เด้ เฮ็ด สวอยบอก เป็นหยังกินหมากกะถินคือปากเหม็น แต่ว่าแห้งกินแห้งแซ่บกับแห้งปากเหม็นไปน่ะ ยอดกระถินในกระถินแห้งมาก เดี๋ยวบอกน้ำมูกกับห้วยห้วยห้วยออก มันเป็นหอมเลยเหม็น เอา
เอ๊ะแป๊บนึงครับ เหงื่อออกหลายหลาย
กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว ใส่มืออยู่ตัวแล้ว
ขออภัยครับ ไปได้ที่หมูที่หมูไหลไม่ไหล แซ่บอยู่ครับ แซ่บแซ่บพิษอย่างเดียวผมเสียใจอยู่อย่างหนึ่งเพราะได้เลือดสดๆมา
อยู่ล่ะ ไปกินให้มันได้คือเพิ่นจะบ่เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นเนาะ
ไม่ได้นะ แต่ว่ายอมรับคนดีเบ้าโก้ครับพี่น้องเอาไปเบิ่งเด้อเบ้าโก้คนตะได้หน่อยเนี่ยครับ พวกลาบพวกนี้นี่ ลาบจานละเจ็ดสิบแปดสิบเรากินได้สิบเจ็ดสิบแปดจานยี่สิบจาน เอาขาหมูกินได้เดือเป็นจีหาโลสี่โลห้าโล
ก็ยังบ่อ้วน
อืมบ่อ้วนครับคนตัวได้หน่อยหนึง
แต่มาเราสิออกช่องไอ้อีดโปงลาง เป็นไปได้ก็อยากออกอยู่เด้ ช่องไอ้อีดน่ะ ช่องไอ้โก้ก็อยากออกอยู่เด้ คันแม่นมาหัวใจก็สิได้ปุกปัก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  เห็นโตเป็นๆว่า คนดังคนดัง
ดูครับอ่ะลาพี่ลาน้องนะ
แต่ว่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องอุทัยดวงดาวนำแหน่ ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ใบบักกูดต้มยำกุ้ง ให้เด้อพี่น้องเอ้ยกับสำหรับมื้อนี้ลาบก็แซ่บอีหลีลาบสุกเออ
ครับผม สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่ ที่ เบิ่งคลิปขาน้อยให้มันมันจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาลางเทื่อมันก็มีโฆษณาเข้าเด้พี่น้อง มันโฆษณาเข้าน่ะแต่ว่าช่องผมมันยังบ่ทันผ่านเด้ แต่ว่าแต่ว่า YouTube เพิ่นสิสะสมไว้ให้ครับเมื่อใดที่ผมผ่านนั่นเพิ่นสิเอายอดตรงนั้น มาเป็นมาเป็นเงินให้ครับ อีกเทื่อหนึงตัวนี้เป็นมันเป็นสะสมถ้าถ้าพี่น้องเห็นใจเห็นหยังก็เบิ่งให้มันจบ โดยที่บ่ข้ามโฆษณาสิขอบพระคุณหลายๆครับเลยล่ะขอบคุณอีหลีที่ผู้ที่เบิ่ง เบิ่งคลิป ขาน้อยจนจบ ครับ
จ้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ